สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็มี เคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งใน ฤดูกาลนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ อย่างเต็มตัวแล้วนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะที่บุรีรัมย์นี่นะคะอ่ะทีนี้นะคะในการเลี้ยงเคราฤาษีนะคะ ในหน้าร้อนก็ค่อนข้างจะ ยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหน้านี้นะคะถ้าเราเลี้ยงดูได้ที่ค่อนข้างไม่ดีเนี่ยเคราฤาษีของเรานะคะ ก็อาจจะ มีลักษณะเส้นที่แห้งแล้วก็กรอบดำได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เพาะปลูก channel ก็เลยมีเคล็ดลับนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ลองนำไปทำตามวิธีที่เพาะปลูก channel ได้ ลองดูนะคะ วิธีในการเลี้ยงเคราฤาษีในหน้าร้อนนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ต้องเลี้ยงเคราในบริเวณที่ร่มนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศที่ร้อนขนาดนี้นะคะ เครา เขาแห้งแน่นอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีร่มที่ใต้ต้นไม้แบบนี้นะคะ ก็สามารถ พลางสแลมนะคะ ที่มีความหนาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วย น้องเขานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เครานะคะ แห้งนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การรดน้ำนะคะ ก็จำเป็นมากๆเลย คือการให้น้ำต้องให้น้ำที่ ชุ่มนะคะ เพียงพอนะคะ เพราะว่าถ้าให้น้ำแบบ เปียกๆนะคะ แค่เขาเปียกเนี่ยนะคะ เคราเขาจะแห้งเร็วมากๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะต้องให้น้ำแบบชุ่มจริงๆเลยนะคะ แน่ใจว่าเขาอิ่มน้ำจริงๆนะคะ แล้วก็เพิ่มเวลาในการรดน้ำนะคะอ่าอย่างอันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็รดน้ำสามเวลาเลยนะคะ เช้าเที่ยงเย็นเลยนะคะเพื่อนๆอ่า เขาเขาก็เลยมีลักษณะเส้นที่ฟูสวยได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็ ถ้าช่วงนี้นะคะ ถ้าเราให้เขาได้ ทุก อาทิตย์ได้ยิ่งดีนะคะ ที่ละหนึ่งครั้งได้ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการ การบำรุงดูแล มากหน่อยนะคะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ส่วนปุ๋ยที่เราใช้บำรุงเครานะคะ ก็เป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะเพื่อนๆนะคะซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายนะคะ เพียงแค่เอามาละลายกับน้ำนะคะ แล้วก็ไปผสมกับน้ำอีกทีหนึ่งนำมาฉีดพ่นนั่นเองนะคะเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาใต้คอมเมนต์ได้นะคะอ่านี่นะคะ ก็ง่ายๆนะคะสำหรับการเลี้ยงดู เคราฤาษีในหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนจริงๆนะคะ อากาศแห้ง ดังนั้นการรดน้ำนะคะ การให้ปุ๋ยที่สม่ำเสมอเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้เคราฤาษีของเราสวยนะคะ ได้นะคะ และอีกอย่างถ้าหากว่าเราเลี้ยงในแดดที่ แรงจนเกินไปนะคะ สังเกตได้เลยว่าเคราฤาษีของเราจะมีลักษณะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ เพื่อนๆคงจะเคยเห็นกัน คงจะเคยเป็นกันนะคะ อันนั้นเป็นเพราะว่าเขาได้รับแสงแดดที่มากจนเกินไปนะคะ วิธีแก้ไขเพียงแค่เรานำเขามาไว้ในบริเวณที่ร่มนะคะ ถ้าหากว่าสามารถนำเขามาเลี้ยงไว้ในบริเวณที่ร่มได้ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้าฝน หรือหน้าหนาวนะคะ ค่อยย้ายเขาไปไว้ในบริเวณที่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการง่ายๆนะคะ แล้วก็สางเคราบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ไม่ให้เขาจับกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ให้เขามีอากาศเข้าไปด้านในนะคะ ช่วยลดปัญหาเคราฤาษีแห้งดำได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการสางแบบนี้เป็นการทำให้ เคราด้านในนะคะ เขาได้รับอากาศนะคะ เหมือนกับการหายใจนะคะ ให้เขาหายใจได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ตอนแรกเรานำไปไว้ไปเลี้ยงไว้บริเวณที่มีแสงแดดแบบ แรงมากๆนะคะ เคราเขาแห้งนะคะ ตอนนี้เพาะปลูก channel นำมาแขวนไว้ตรงบริเวณที่ร่มนะคะ แล้วก็ รดน้ำ ให้ชุ่มให้ปุ๋ยที่เพียงพอนะคะ ให้ปุ๋ยทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ทีละหนึ่งครั้ง แล้วก็รดน้ำจนชุ่มนะคะ ช่วงนี้ให้น้ำสามเวลานะคะเพื่อนๆ อ่าก็เลยเริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการเลี้ยงเคราฤาษีหน้าร้อนนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ